โรงเรียนบ้านหนองเจริญ เป็นโรงเรียนคุณภาพสแตนด์อโลน ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลลิ่นถิ่น อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี ปัจจุบันมีนางสาวกัญญาภัค อยู่อุย เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน จำนวนครูและบุคลากรรวมทั้งสิ้น 13 คน จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2565 ระดับประถมวัย 37 คน ประถมศึกษา 99 คน รวมทั้งสิ้น 136 คน ด้านความปลอดภัย 1. การดำเนินงานตามนโยบายสพฐ.ด้านความปลอดภัย 4 กลุ่มภัย 1.1 ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ โรงเรียนมีการสำรวจนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และจัดทำระเบียบข้อตกลง ทั้งในระดับชั้นเรียน และระดับสถานศึกษา จัดประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจการปฏิบัติตนตามระเบียบให้ครู นักเรียน และชุมชนรับทราบ รวมไปถึงสร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง ทั้งในสถานศึกษาและชุมชน จัดโครงสร้างบริหารจัดการความปลอดภัยสถานศึกษา 1.2 ภัยที่เกิดจากอุบัติเหตุ ทางโรงเรียนดำเนินการซ่อมแซมอาคารเรียน ประตูหน้าต่าง ระบบไฟฟ้า อุปกรณ์ไฟฟ้า โต๊ะ เก้าอี้ เครื่องเล่นสนาม ให้มั่นคงแข็งแรงพร้อมใช้งานอยู่เสมอ ส่งเสริมสนับสนุนการทำประกันภัย ประกันอุบัติเหตุ ให้แก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา มีการติดป้ายสัญลักษณ์ในอาคาร หรือพื้นที่ที่ไม่แข็งแรงและมีความเสี่ยง สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วม ทั้งให้ความช่วยเหลือและแก้ปัญหา รวมไปถึงจัดระบบสัญจรในสถานศึกษาสำหรับยานพาหนะประเภทต่างๆ และสำหรับการเดินเท้า 1.3 ภัยที่เกิดจากการถูกละเมิดสิทธิ โรงเรียนได้ดำเนินการแต่งตั้งคณะทำงานให้ความช่วยเหลือเร่งด่วน สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังทั้งในสถานศึกษาและชุมชน จัดทำข้อมูลช่วยเหลือเด็ก และช่องทางขอความช่วยเหลือ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ชุมชนรับทราบ จัดทำข้อมูลสภาพปัญหา ความต้องการ ความขาดแคลน และให้การช่วยเหลือนักเรียน จัดทำแผนการติดตาม เยี่ยมเยือนให้กำลังใจอย่างสม่ำเสมอ 1.4 ภัยที่เกิดจากผลกระทบทางสุขภาวะทางกายและจิตใจ โรงเรียนได้จัดทำข้อมูลนักเรียนกลุ่มเสี่ยง และกลุ่มที่มีภาวะทุพโภชนาการ มีการกำหนดข้อตกลงเพื่อปฏิบัติร่วมกัน สร้างเครือข่ายเฝ้าระวังทั้งในสถานศึกษาและชุมชน จัดทำแผนในการป้องกัน และจัดกิจกรรมสร้างจิตสำนึกให้มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม จัดทำสื่อประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เรื่องภัยที่จะเกิดผลกระทบจากการติดเกม ยาเสพติด โรคระบาด ภัยไซเบอร์ การพนัน แก่ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน 2. การดำเนินงานตามมาตรการของกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข 2.1 แนวทางการเตรียมความพร้อม ทางโรงเรียนได้ดำเนินการประเมินตนเองผ่านระบบไทย Stop COVID Plus และผ่านการประเมินได้ใบรับรอง ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการฉีดวัคซีนครบโดส 85% ขึ้นไป นักเรียนและผู้ปกครองได้รับการฉีดวัคซีนตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข ทางโรงเรียนได้ปฏิบัติตามมาตรการที่กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุขกำหนด โดยเน้น 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการอย่างเข้มงวด 2.2 แนวปฏิบัติในการเปิดเรียน On-site ทางโรงเรียนดำเนินการจัดการเรียนการสอน On-site อย่างเต็มรูปแบบ จัดกิจกรรมร่วมกันในรูปแบบ Small Bubble หลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมข้ามกลุ่มกัน จัดเว้นระยะห่างระหว่างนักเรียนในห้องเรียนไม่น้อยกว่า 1 เมตร จัดระบบการให้บริการอาหารสำหรับครู นักเรียนในสถานศึกษาตามหลักมาตรฐานสุขาภิบาลอาหาร และหลักโภชนาการ จัดให้มีสถานที่แยกกักตัวในโรงเรียน School Isolation หรือพื้นที่แยกกักตัวชั่วคราว จัดแผนเผชิญเหตุสำหรับรับรองการดูแลรักษาเบื้องต้น กรณีมีผู้ติดเชื้อโควิด หรือผลการคัดกรองมีเชื้อเป็นบวก และมีการซักซ้อมอย่างเคร่งครัด ควบคุมดูแลการเข้าและออกจากสถานศึกษาอย่างเข้มข้น ด้านคุณภาพ 1. การส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ทางโรงเรียนมีการกำหนดแผนงาน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของครู โดยชุมชนทางวิชาชีพ PLC จัดระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยมีการกำหนดเป้าหมาย จัดการศึกษาสอดคล้องกับมาตรฐานของสถานศึกษา มีการกำหนดแผนนิเทศภายในสถานศึกษา และกำหนดแผนงาน โครงการปรับพื้นฐานความรู้ของผู้เรียน 2. ครูผู้สอน มีการดำเนินงานธุรการประจำชั้นเรียนที่สมบูรณ์ เรียบร้อย จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้อย่างน้อยหนึ่งสาระการเรียนรู้หลัก จัดทำตารางสอน ตารางการจัดกิจกรรมประจำภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2565 จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามตารางการเรียนรู้ที่เป็นปัจจุบัน และจัดทำข้อมูล วิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล 3. ผู้บริหารสถานศึกษา มีการวางแผนการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการบริหารจัดการสถานศึกษาที่เป็นแบบอย่างที่ดี เป็นผู้นำการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ และนำนวัตกรรมมาใช้ในการบริหาร มีการบริหารร่วมกับชุมชน และสร้างเครือข่ายการจัดการศึกษา รวมไปถึงการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้านโอกาส 1. โครงการพาน้องกลับมาเรียน มีการแต่งตั้งคณะทำงานตามบริบทที่เหมาะสมของสถานศึกษา กำหนดแผนและแนวทางในการติดตามค้นหา ประสานการดำเนินงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในท้องถิ่น ในการติดตามค้นหา ช่วยเหลือและส่งต่อ ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเด็กโดยใช้ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็งและมีประสิทธิภาพ สรุปรายงานผลให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ 2. นโยบายเรียนฟรี 15 ปี ทางโรงเรียนมีการดำเนินการจัดอาหารกลางวันตามโปรแกรม Thai School Lunch ดำเนินการจัดอาหารเสริมตามหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินงานโครงการอาหารเสริม 2565 ดำเนินการค่าจัดการเรียนการสอน ค่าหนังสือเรียน ค่ากิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เครื่องแบบนักเรียน และอุปกรณ์การเรียน เป็นไปตามแนวการดำเนินงานตามโครงการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจัดการศึกษา ตั้งแต่ระดับอนุบาล จนจบการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้านประสิทธิภาพ 1. ด้านการบริหารจัดการ ทางโรงเรียนจัดประชุมครู บุคลากร ผู้ปกครอง และนักเรียน ก่อนเปิดภาคเรียน แต่งตั้งการจัดชั้นเรียน และมอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบที่ชัดเจน กำหนดแผนงาน โครงการ มอบหมายงานให้ครู บุคลากรตามแนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างชัดเจน จัดระบบงานธุรการ และสารสนเทศของโรงเรียนเป็นปัจจุบัน ห้องเรียน ห้องปฏิบัติการทุกห้องมีความเรียบร้อย สะอาด ปลอดภัย และเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน 2. ด้านนโยบายการจัดการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 3 กำหนดแผนงาน โครงการ กิจกรรม ดำเนินการตามนโยบาย ทางโรงเรียนได้จัดระบบความปลอดภัยของครู บุคลากร และผู้เรียน ส่งเสริมอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการบริหารและจัดการชั้นเรียน ส่งเสริมการสื่อสารภาษาอังกฤษ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ Fixed Active Learning จัดทำแผนพัฒนาทักษะผู้เรียน สู่ 1 อาชีพ 1 ดนตรี 1 กีฬา พัฒนาอาคารสถานที่ให้น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน ร่มรื่นสวยงาม สะอาดอย่างสม่ำเสมอ